โอ้ขยันจังเลยนะ หูท็อปไปซื้อกล้วยไม้ที่ไหนมาเนี่ยใบเป็นด่างหมดเลย
หืม ไหนทำไมอ่ะ
ดูสิ
โอ้โห สงสัยติดโรคไวรัสแน่เลยอ่ะ
หูถ้าเจ้าของสวนกล้วยไม้เขามีเครื่องตรวจที่เรียกว่า POCY KIT นะรับรองไม่เจอแบบนี้แน่ๆ
แล้วไอ้ POCY KIT นี่มันคืออะไรอ่ะ
ก็นี่ไง อืม
POCY KIT เนี่ยค่ะเป็นชุดตรวจสอบไวรัสในกล้วยไม้ สาม ชนิดได้ในตลับเดียวกันนะคะและสามารถตรวจสอบได้อย่างรวดเร็วภายในเวลา ห้า นาที ปัญหาการตรวจไวรัสในกล้วยไม้เนี่ย เป็นเรื่องยาก จะต้องเข้าห้องปฏิบัติการช้า แล้วก็ไม่สามารถที่จะ support หรือสามารถที่จะบริการให้กับเกษตรกรได้โดยทั่วไป ที่เราต้องการคือตรวจสอบให้สามารถคัดต้นปลอดโรคแล้วผลิตกล้วยไม้ปลอดโรคได้ค่ะ การทำ strip test มีแค่สอง step เอง คือบดตัวอย่าง เสร็จแล้วก็หยอด หยอดแล้วก็เกิดปฏิกิริยาไม่ซับซ้อนนะคะ ประโยชน์ของมันข้อที่หนึ่งก็คือ คัดเลือกต้นพ่อแม่พันธุ์ที่ปลอดโรค อันที่สองก็คือเราสามารถจะตรวจสอบเพื่อที่จะออกใบรับรองได้ว่ากล้วยไม้เนี่ยเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคก่อนที่จะส่งออก ถ้าในประเทศที่วางข้อกำหนดว่าไม่ให้มีไวรัสติดไปกับกล้วยไม้เนี่ย อันนี้จะช่วยได้มากเลยค่ะ
เป็นยังไงล่ะสะดวกรวดเร็วคุ้มค่าทุกอย่างครบ
ใช่แล้วครับผม และถ้ายิ่งแบบว่าไปพัฒนาเจ้าเครื่องตัวนี้นะ แล้วก็ตรวจหาได้หลายๆโรคนะ รับรองว่าสินค้าเกษตรไทยเนี่ยก้าวไกลแน่นอน
และคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าชุดตรวจเชื้อไวรัสในกล้วยไม้มีชื่อว่าอะไร
ใช่ครับ ใครทราบคำตอบแล้วนะครับ ส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยครับ ทางรายการของเราเนี่ยมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยครับ
อืมตัวมันด่างแล้วนะ
สนับสนุนรายการโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร
แอบเห็น
องค์การมหาชน